เปิดซิงเลยผู้กำกับ
ใช่ครับเปิดซิงเลยครับก็เดิมที เคยร่วมงานกับพี่ออสผู้กำกับ แล้วก็ทีนี้ก็เคยคุยกับแกไว้ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวจะมาช่วยนะพี่ แล้วพอ เปิดโปรเจกต์นี้แกก็เรียกมาเลยครับ
อืม
ครับผม
ไปยังไงมายังไงคะถึงมานั่งแท่นกำกับคือตัวเองสนใจด้านนี้มานานแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับผมโอ้ตอนที่ทำงานกับพี่ออสตอนนั้นนี่ก็หลายปีมาแล้วครับแล้วก็แกก็คือก็สนิทแกครับก็ช่วยแกดูช่วยอะไรหลายๆอย่างแต่ไม่ใช่ว่าช่วยกำกับนะครับก็ลักจำกันมากกว่า แต่ในที่สุดก็มันคืองานในวงการบันเทิงอะเนาะที่ท้ายที่สุดแล้วคนที่เล่นก็ต้องมากำกับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะไม่เล่นอีกแล้วนะ นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีโอกาสหนึ่งที่เราได้มาทำงานกำกับซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราฝันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจอยู่เหมือนกันครับ
กำกับกัน6
ครับ
คนเลยครับพี่เต้เรื่อง
ครับ ใช่ครับ
แบ่งกันยังไงบ้าง6 คนนี้
ก็น่าจะหารสองกันเลยแหละครับหารสองหารสามกันไปครับผม
กำกับกันเยอะอย่างนี้แบ่งหน้าที่กันยังไงอะคะ
อ๋อหมายถึงว่าไม่ได้ว่ากำกับเรื่องเดียว6คนนะฮะหมายความว่าต้องกำกับ ใช่ครับ ในมินิซีรีส์นี้มันมีประมาณ20ตอนก็หารกันไปเลยครับคนละเรื่อง2เรื่องครับผม ครับ
อ่ะเข้าประเด็นเลยนะถามถึงเรื่อง
ครับ
feedback ยังบาวนิดนึงเป็นยังไงบ้างส่วนตัวคนรอบข้างเราค่ะ
ครับผม ส่วนตัวคนรอบข้างนี่ชอบกันมากครับ คือไม่ใช่ว่าเราเล่นแล้วก็เขาถึงชอบนะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือผมเองก็คุยกันในกลุ่มยังบาวมีไลน์กลุ่มอะไรกันอยู่ครับต่างคนก็ต่างไปช่วยกันดู
อืม
ไปตาม หัวเมืองไปปริมณฑลไปในกรุงเทพอะไรเงี้ยครับก็กระจายกันไปดูกระแสในโรงหนังเนี่ยบอกตรงเลยว่ามันไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ อืม
แต่ดีก็ตอนที่คนที่ได้ดูแล้ว
อ๋อค่ะ
ผมก็งงเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมบ้านเรา ไม่ได้ดูไม่ได้ทำแต่วิจารณ์ได้
อืม
เป็นกระแสที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรในอินเทอร์เน็ตนะครับบางคนเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ดูหรอกเรื่องนี้
อืม
เลียนแบบบ้างอะไรบ้างแต่ว่า จริงๆแล้ว ผมคิดว่าจุดสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราต้องไปดูก่อน
อืม
ใช่ไหม
มันหลายๆคนบอกว่าแบบเออเราโดนกระแสของการถอนสปอนเซอร์กลบหนังเรื่องนี้มากกว่าตัวหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ เหรอฮะ ผมว่าในความรู้สึกผมความเป็นยังบาวเนี่ย มันคือการสดุดีตำนานคาราบาว
อืม
มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนเพลงคาราบาวทั่วประเทศไทย แฟนเพลงเพื่อชีวิตไม่ต้องคาราบาวก็ได้ครับหรือว่าคนที่ชอบฟังเพลงผมเชื่อว่าก็ติดตามรอดูเรื่องนี้กันอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นบางทีกระแสข่าวเรื่องสปอนเซอร์เนี่ย
ค่ะ
แทบจะไม่รู้กันเลยบางทีแต่ผมคิดว่า
อืม
หนังที่ ช่วงนี้อาจจะเงียบเหงาหน่อยอาจจะเป็นเพราะกระแสในอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันแบบว่า
ค่ะ
มันไปถึงไหนตอนไหนนะ
เออแล้วหนักใจไหมคะเพราะว่าตั้งแต่แรกมันเป็นฟอร์มยักษ์เลยตั้งใจให้เป็นฟอร์มยักษ์
ใช่ครับ ก็จริงๆความคาดหวังผมเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะประสบความสำเร็จทะลุเป็นหลายร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าคืออยากให้คนดูเนี่ยได้เห็นมุมมองของเรามากกว่าเพราะว่าทำงานกับคุณอาโจแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้เห็นถึงมุมมองแล้วผมเองก็เป็นแฟนคาราบาวด้วยอาโจก็แฟนตัวยงของคาราบาวเลย คนที่ทำสิ่งที่เราชอบมากที่สุดในชีวิตของเราออกมาได้ขนาดนี้
ค่ะ
แล้วเป็นตำนานที่ยังคงมีชีวิตอยู่ทุกๆวันนี้แล้วก็ยังคงเป็นตำนาน
ค่ะ
ต่อไปอีกยาวนานเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีขนาดนี้
อืม
อยากให้ดูกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าอวยหนังตัวเองนะ
อืม
แต่แบบอยากให้เห็นมุมมองของ อย่างน้อยที่สุดทำไม คาราบาวถึงอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ ทำไมเขาถึงเป็นตำนานได้ มันผ่านอะไรมาหลายอย่างมันได้กับตัวเรามากกว่าที่เราได้ไปดู
เต้เสียใจไหมครับที่แบบ
พี่เต้หรือว่ามันเป็นเพราะ
ครับ
ว่าเอ้ยเนี่ยตัว
ว่ากระแสข่าวมันกลบเรื่องความ แบบยิ่งใหญ่ของคาราบาวเพราะว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นข่าวปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆกระแสข่าวที่ว่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า คนดูเขาจะรู้กันหรือเปล่านะ อาจจะรู้เฉพาะในเราวงการบันเทิงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยอาจจะเป็นกระแสเรื่องของในอินเทอร์เน็ตนี่แหละที่ทำให้เกิดความไม่มั่นใจว่าเฮ้ยฉันไม่ไปดูแล้วคนเขียนกันอย่างนี้เยอะแยะเหลือเกินเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโจมตีฮะถ้าเกิดยังไม่ได้ดูแล้วก็ยังไม่ได้เห็นมุมมองว่าเราต้องการที่จะนำเสนออะไร ครับ
แต่ปัญหาอีกเรื่องมันก็คือเรื่องค่าตัวที่เขาบอกว่าตอนแรกซาร่าเล็กซ์เนี่ยยังไม่ได้เลยแล้วส่วนตัวเต้ล่ะคะ
อ๋อ ครับ ครับ จริงๆผมก็ยังไม่ได้ครับ
เออ
แต่ต้องบอกนะว่ามันเป็นการเดียวกันมากกว่าการเดียวกันว่าอ่ะคุณเปิดกล้องหนังคุณจ่าย
อืม
50% คุณจ่ายหลังจากหนังฉายแล้ว
ค่ะ
หลังจากที่หนังเริ่มฉายไอ้นิดเดียวแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่นักแสดงคนไหนจะดีลกันยังไงซึ่งเขาก็ไม่บอกกันไม่คุยกัน
แต่ของเต้คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
ครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าคือผมเชื่อว่าของทุกๆคนต้องไม่มีปัญหาครับเพราะว่าการทำงานการจ่ายเงินตรงนี้มันตั้งอยู่บนสัญญา
ครับ
ถ้าหากผิดสัญญาขึ้นมาเนี่ยผมว่าหนักกว่าเก่าอีกนะ
เขาบอกว่า
จริงๆเรารู้
ครับ
เขาบอกว่า
ไหมคะว่าจะ
ครับ
ยังไม่จ่าย
ถ่ายอีกรอบนึงเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้
จริงๆจริงๆจริงๆมันไม่เหมือนกันครับอย่างที่บอกแต่ของผมเนี่ย บอกเลยก็ได้ของผมเนี่ยหนังฉายแล้วผมถึงจะได้อีกก้อนหนึ่งแต่ว่าทุกวันนี้ผมก็คุยกับป้าโจอยู่ทุกวัน คุยกันอยู่แบบโดยที่ก็ยังไม่ได้พูดกับแก คือจริงๆถ้าเกิดแค่เอ่ยปากเขา ก็จ่ายอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับ
แต่มันมีข่าวออกมาว่าเนี่ยที่เขายังไม่ยอมจ่ายให้ครบนี่เพราะว่าเขาต้องการจะให้นักแสดงไปโปรโมทจนครบก่อนแล้วถึงจะจ่ายเต็มๆตรงนี้เรารู้สึกไงบ้างครับข่าวมันค่อนข้างชัวร์ด้วยตรงนี้
ครับ ครับ อืม แล้วฮะ ผมยังไม่เคยได้ยินกระแสนี้เลยครับแต่เท่าที่รู้ก็คืออาโจบอกว่าคือ เราจะทำให้เต็มที่เพราะว่ากระแสที่มันออกมาตอนนี้มันค่อนข้างลบเยอะ
ข่าวมันนำแล้วอะครับตอนนี้มันข่าวนำเนื้อหนัง
มัน เหรอฮะ
ไม่ถึงข่าวมันนำเนื้อหนัง
ผม อะไรนะครับ
ไม่ถึงว่าข่าวต่างๆมันนำเนื้อหนังนำ
ข่าวมันนำหนัง
อ๋อข่าวมันนำเนื้อหนัง
หนัง
ก็เพราะว่ากระแสข่าวนี่แหละครับที่ผมเชื่อว่าอาจจะทำให้คนไม่มั่นใจในการที่จะไปดู เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าคุณคิดอยู่ในใจว่าคุณอยากจะไปดูแล้วเกิด มาถูกอะไรเบี่ยงเบนความสนใจไปเนี่ยคือผมว่าบางทีเสียโอกาสนะเสียโอกาสของตัวเราเองที่เราจะไปดูนะฮะแต่ว่าเรื่องข่าวเนี่ยผมคิดว่า ก็แน่นอนแหละครับเมื่อมันเกิดประเด็นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราทุกวันนี้มันสามารถ ใส่อะไรเพิ่มเติมไปได้ง่ายมากในสังคมที่เรามองไม่เห็นกันนะครับในอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นข่าวที่อาจจะดังกว่าหนังก็เป็นไปได้
เหมือนทราบว่าตอนแรกคือแบบเขาจะเอานักแสดงไปแบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตทำคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วได้ทราบว่าตอนนี้งดโครงการไปเป็นยังไงบ้างครับจริงไม่จริงแค่ไหน
ครับ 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 ตอนแรกอาโจก็บอกว่าจะมีทัวร์คอนเสิร์ตครับ
อ่า
ครับแต่ว่าหลังจากที่โปรเจกต์หนังนี่มันสิ้นสุดลงแล้ว
อ่าอืม
ครับ ซึ่งผมเองก็ตอนนี้เห็นอาโจยังเงียบๆอยู่
อืม
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าตรงนี้ผม
อืม
confirm ให้ไม่ได้จริงๆครับ
แต่เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าแบบยกเลิกมาชัดเจนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ ครับผมครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นคอนเสิร์ตเนี่ย
อ่า
มันจะเกี่ยวข้องกับทีมยังบาว น้อยนึงฮะเพราะว่า
อ่า
ทีมยังบาวนี่ก็จะเล่นคอนเสิร์ตคือจะไปเล่นเป็นแบบพี่ๆคาราบาวมันก็ไม่ใช่นะอันนี้มันก็ขึ้นมันไปเกี่ยวข้องกับทางผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับทางคาราบาวด้วยหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ต้องคุยกันแล้วครับครับ
อ่า